ทุบเขื่อนทิ้งและทุบแผงรับพลังงานแสงอาทิตย์ทิ้ง รื้อสายไฟฟ้าแรงสูงทิ้งให้หมดง่ายๆกับการลดมลพิษในอากาศลดโลกร้อนและพลังงานสะอาดสวัสดีครับท่านทั้งหลายผมมีแนวความคิดที่จะช่วยแก้ปัญหา การลดมลพิษในอากาศลดโลกร้อนและพลังงานสะอาดไม่รู้ว่าจะดีหรือไม่ด้วยชี้แนะด้วยครับจากการค้นหาหัวข้อข่าวจาก YouTube และ Google เรื่องอากาศแปรปรวนน้ำท่วมทั่วโลกผลกระทบจากเขื่อนป่าไม้ถูกทำลาย เสียหายอันตรายจากเขื่อนแตกผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมการขนส่งแผงรับพลังงานแสงอาทิตย์ทุบเขื่อนทิ้งแผงรับพลังงานแสงอาทิตย์บนดาวเทียมทิ้งและรื้อสายไฟฟ้าแรงสูงทิ้งให้หมดสร้างพลังงานไฟฟ้านิรันดร์ ระบบปฏิบัติการพลังงานสะอาดแล้วยังช่วยเหลือเราและคนที่เรารักด้วยระบบปฏิบัติการพลังงานสะอาดระบบปฏิบัติการรักษาความปลอดภัยถึงเวลาแล้วที่เราจะใช้พลังงานสะอาดและปลอดภัยต่อตนเองตัวเราคนที่เรารัก ท่านทั้งหลายเพื่อนร่วมโลกทั้งหลายเทคโนโลยีของเราถึงพร้อมแล้วแบตเตอรี่ที่สะอาดใช้ได้นานได้ทนและใช้ได้นิรันดร์เป็นระบบติดตามตัวที่ปลอดภัยใช้ติดตัวไปท่องเที่ยวไปทางรถทางเรือติดตามตัวเด็ก ไม่มีหมดอายุไม่มีหมดไฟส่งสัญญาณช่วยเหลือได้เมื่อมีภัยอันตรายและอุบัติเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้คาดหมายและที่สำคัญไม่ต้องแบตเตอรี่ก็ได้เพราะมีพลังงานสะอาดอยู่รอบๆตัวเรา พลังงานหมุนเวียนสะอาดด้วยมากมายที่ต้องการให้เราใช้มากมายถึงเวลาแล้วพร้อมทุกอย่างแล้วไฟฟ้าประหยัดไฟฟ้าเบอร์ 10เมื่อเรามีระบบปฏิบัติการพลังงานสะอาดระบบปฏิบัติการรักษาความปลอดภัย พลังงานงานไม่มีหมดแล้วเราจะสามารถไปไหนมาไหนได้อย่างปลอดภัยไร้กังวลจึงจะสามารถเดินทางระหว่างจักรวาลได้ด้วยสวัสดิภาพเราจะทำอย่างนี้ได้ต้องทำสิ่งนี้ให้หมดไป สร้างสิ่งหลายให้มีความสมดุลตามธรรมทั้งชาติเราต้องไม่ผูกทางพลังงานและเทคโนโลยีเราจึงจะสร้างและได้มาซึ่งระบบปฏิบัติการพลังงานสะอาดระบบปฏิบัติการรักษาความปลอดภัยได้อย่างสมบูรณ์และดีที่สุดได้ งานวิจัยในโลกนี้มีพร้อมแล้วคนในโลกใบนี้มีพร้อมแล้วมีแต่การร่วมมือกันสร้างศูนย์รวมใจกันสรรสร้างระบบปฏิบัติการพลังงานสะอาดระบบปฏิบัติการรักษาความปลอดภัยให้ดีที่สุดเท่าที่โลกเราเคยมีมาง่ายๆ กับการรักโลกรักสิ่งแวดล้อมเทคโนโลยีของเรามีความสามารถที่จะทำได้แล้วถึงเวลาร่วมมือกันแล้วเพื่อคนที่เรารักเป็นเรื่องตลกอยากเดินทางระห่างจักรวาลได้แต่กลับใช้แผงพลังงานแสงอาทิตย์บนดาวเทียม หากไม่ทุบทิ้งไม่มีทางจะเดินทางระหว่างจักรวาลได้เลย เครื่องปรับเปลี่ยนปรับสภาพหรือปรับเปลี่ยนพลังตามต้องการ แข่งเปลี่ยนความร้อนเป็นไฟเปลี่ยนความเย็นเป็นไฟเปลี่ยนความเย็นเป็นพลังงานและอื่นๆดังนี้ จากข้อมูลคือ 3 พลังไฟฟ้าขนาดพอดีทุบเขื่อนขนาดใหญ่ปลูกต้นให้ช่วยฟอกอากาศสร้างเขื่อนขนาดเล็กฝายแมว 3.1 ไม่ให้มีคนตายด้วยไฟฟ้าดูดปรับไฟฟ้าให้ได้ต่ำกว่า 100 วัตต์หรือน้อยกว่า 3.2 ไม่ให้มีเสาไฟฟ้าแรงสูง ลดต้นทุนไฟฟ้าไม่ให้มีคนตายด้วยไฟฟ้าดูด 3.3 ทุบเขื่อนขนาดใหญ่สร้างเขื่อนขนาดพอดีเอาพื้นที่ไปปลูกต้นให้ช่วยฟอกอากาศขนาดเล็กฝายแมว 3.4 เขื่อนทุกเขื่อนให้มีฝายน้ำล้น ป้องกันการปล่อยน้ำท่วมชาวบ้าน 3.5 ที่สำคัญไม่จำเป็นต้องสร้างเขื่อนก็สามารถมีน้ำใช้นิรันดร์ 4 ไฟฟ้านิรันดร์ทุบแผงพลังงานรับแสงอาทิตย์บนดาวเทียม หรือสายไฟฟ้าแรงสูงทิ้ง 4.1 การสร้างพลังไฟฟ้านิรันดร์ระบบการแผงรับความร้อนเป็นเย็นและระบบการแผงรับเย็นเป็นร้อน 4.2 ทุบแผงพลังงานรับแสงอาทิตย์บนดาวเทียมทิ้ง เพราะเป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมและสิ้นเปลืองต้นทุนการผลิต 4.2 เรือสายไฟฟ้าแรงสูงทิ้งให้หมด สิ้นเปลืองงบประมาณเสียหายพื้นที่มาก สิ้นเปลืองพื้นที่มาก ต้องตัดไม้ทำลายป่าระบบนิเวศวิทยาเพื่อสร้างเสาไฟฟ้าแรงสูง 5 การสื่อสารไม่ต้องผ่านดาวเทียม 5.1 การสร้างระบบการสื่อสารใหม่พลังงานการสื่อสารนิรันดร์มีแต่ระบบการสื่อสารและมีเครื่องระบบรับการสื่อสาร 5.2 ทุกการสื่อดาวเทียมทิ้งพลังงานจากแสงอาทิตย์ ยังไม่เป็นพลังงานที่สะอาดที่แท้จริง พลังงานแสงอาทิตย์เครื่องมือและอุปกรณ์ต่ออันตรายกับสิ่งแวดล้อม ข้อจำกัดข้อเสียของไฟฟ้าจากเซลล์แสงอาทิตย์ 1 ความเข้มของพลังงานขาเข้าต่ำแม้ว่าพลังงานของดวงอาทิตย์ไม่มีวันหมดแต่ความเข้มของพลังงานนั้นไม่สูงทำให้กรณีที่ต้องเอาพุตสูงจำเป็นต้องใช้จำนวนเซลล์แสงอาทิตย์มากและพื้นที่มากตามไปด้วย 2 ปริมาณไฟฟ้าที่ได้จะแปรผันตามสภาพอากาศ เนื่องจากพลังงานแสงอาทิตย์อินพุตขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ ความเข้มแสงอาทิตย์ดังนั้นเอาพุตจึงแปรผันตามไปด้วย 3 เก็บไฟฟ้าไว้ไม่ได้ ไม่ใช่แบตเตอรี่ ไฟฟ้าจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมีแสง และตัวมันเองไม่สามารถเก็บไฟได้ ดังนั้นการออกแบบระบบหากจำเป็น จะต้องมีการผสมกับไฟฟ้าปกติหรือแบตเตอรี่เพื่อใช้ในเวลาที่ระบบเซลล์แสงอาทิตย์ไม่จ่ายกระแสไฟ 4 ใช้วัสดุมากเนื่องจากมีความหนาแน่นของพลังงานต่ำ ทำให้ต้องใช้วัสดุในการผลิตแผงมากขึ้น และเนื่องจากใช้พื้นที่มากมีการกระจายของแผงต่างๆเป็นระยะทางไกล ทำให้ต้องใช้วัสดุในการทำสายไฟทองแดงมากขึ้น ก็ทำให้ยิ่งเปลืองทรัพยากรมาก 5 พื้นที่รอบแผงรับแสงอาทิตย์มีอุณหภูมิสูงขึ้น 3-5 องศาเซลเซียส 6 แผงรับพลังงานแสงอาทิตย์เป็นอันตรายกับสิ่งแวดล้อมอยู่ โซลาร์ฟาร์มลอยน้ำเป็นเทคโนโลยีที่ทำลายต่อสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมาก แผงโซลาร์เซลล์บนดาวเทียมขนาดกว้าง x สูง x หนา mm 1640 x 992 x 40 มิลลิเมตร น้ำหนักกิโลกรัม 18.1 k SpaceX คิดบริการค่านำส่งดาวเทียมขนาดเล็กขึ้นสู่อวกาศโดยใช้จรวดฟอลคอน-9 คิดค่าส่งตามน้ำหนักดาวเทียมโดยเริ่มต้นกิโลกรัมละ 5,000 ดอลลาร์ ราว 150,000 บาท ในขั้นต่ำ 200 กิโลกรัมดาวเทียม 1 ดวง ต้องใช้แผงรับแสงอาทิตย์อย่างหน่อยข้างละ 6 แผ่น 12 x 18.1 เท่ากับ 216 กิโลกรัม x 5,000 ดอลลาร์ เท่ากับ 1,080,000 ดอลลาร์ต่อครั้งไม่รวมค่าขนส่งดาวเทียมที่มีค่าขนส่งคาดว่าจะออกมาที่ 1.5 พันล้านดอลลาร์ต่อการยิงดาวเทียม 1 ครั้ง หรือ 60,000 ดอลลาร์ต่อกิโลกรัม 27,000 ดอลลาร์ต่อครั้ง ปอนด์เป็นลีโอ 5 สิ่งนี้ควรตรงกันข้ามกับต้นทุนที่คาดการไว้เดิมที่ 260 ดอลลาร์ต่อกิโลกรัม 118 ดอลลาร์ต่อปอนด์ของน้ำหนักบรรทุกในปี 1972 ประมาณ 558 ดอลลาร์ต่อปอนด์เมื่อปรับอัตราเงินเฟ้อเป็น 2019 นักวิจัยพบกังหันลมมีส่วนทำโลกร้อนเนื่องจากปล่อยความร้อนและความชื้นสู่ชั้นบรรยากาศ อุณหภูมิภาคพื้นในบริเวณที่มีกังหันลมติดตั้งเพิ่มขึ้น 0.54 องศาเซลเซียส และเป็นเหตุให้อุณหภูมิทั่วแผ่นดินใหญ่ของสหรัฐอเมริกา เพิ่มขึ้น 0.24 และ 1.5 ถึง 2 องศาเซลเซียส ส่งผลกระทบต่ออุณหภูมิท้องถิ่น ปริมาณน้ำฝน และการปลูกผักได้การติดตั้งแผงเซลล์แสงอาทิตย์นั้นจะให้ผลกระทบน้อยกว่าการติดตั้งกังหันลมประมาณ 10 เท่าเมื่อคิดถึงอัตราพลังงานไฟฟ้าที่ผลิตเท่ากัน นักวิจัยพบว่ากังหันลมมีส่วนทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ Chaddick K AFP ข้อจำกัดข้อเสียของไฟฟ้าจากกังหันลมอีกอย่างที่สำคัญคือทำลายระบบนิเวศทศวยาทำลายป่าไม้ต้องใช้พื้นที่มากลงทุนมาก ในการติดตั้งแผงรับลมและอื่นๆ หากผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ อาจไม่ละเอียดและสมบูรณ์ในบางเรื่องโปรดติดตามตอนต่อไปขอขอบพระคุณอย่างสูงจาก translate.google.com และผู้รับชม